น้องเริ่มตัวใหญ่ขึ้น เริ่มโตแล้วโอ้ยจะบอกว่าตั้งแต่ปักกิ่งมายังไม่เคยเห็นปักกิ่งว่ายน้ำเลยนะ
เขาสนุกนะ
อุ๊ย รู้สึกฉลาดอะ การที่เขาลงปากกาไปนี่เป็นบุญตาของเรามาก
เป็นเป็ดนี่มันดีจริงๆเลย
like this ทิมมี่ทามลงคลิปทุกวันศุกร์เวลา สี่โมงเย็นและวันอาทิตย์เวลา สิบโมงเช้าฝากติดตามชมและกด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับช่องทิมมี่ทามค่ะ และวันนี้นะคะ เป็นวันที่พวกเราจะมาหาอะไรทำกันเล่นๆดีกว่าทุกคน
เล่นแค่ไหนบอกก่อน
คือแบบเล่นใหญ่อยู่ เล่นใหญ่อยู่หาเรื่องอยู่วันนี้หาเรื่อง
รู้เลย รู้เลย
คือจะบอกว่าน้องเป็ดของเราอ่าน้องปักกิ่งนะทุกคนสรุปชื่อปักกิ่งใช่ปะกิ่งนะทุกคนเพราะว่าเอาจริงๆมันติดตั้งแต่วันที่ก่อนลงคลิปแล้วนะทุกคนก็ติดเรียกปักกิ่งกันไปแล้วนะคะ
เขาเรียกปักกิ่งกันทั้งสตูแล้วอ่ะ
ก็น้องปักกิ่งเราอ่ะตอนนี้แผลค่อนข้างแห้งดีแล้วทุกคนแล้วทีนี้นะคะ
ใช่
ตอนนี้มันแบบว่าจะใช้ชีวิตอยู่แค่ในรังแล้วก็มีออกมาเดินบ้างใช่ไหมทุกคนแต่ทีเนี้ยน้องเริ่มตัวใหญ่ขึ้น เริ่มโตแล้ว
จริงเหรอหรือว่ามันตัวเท่าเดิมนะ
ตัวใหญ่ขึ้นคุณ
หรอ
ผมดูทุกวันผมยังดูออกเลย
ผมไม่ค่อยได้ดูอ่ะ
ตัวใหญ่ขึ้น
ตัวเขาแวะทุกวันก่อนเข้าสตูอ่ะ
ใช่น้องน้องเขาตัวใหญ่ขึ้นนะทุกคนแล้วทีนี้รังมันก็อาจจะเริ่มแคบไปแล้วทีนี้พออยู่ในรังไม่รู้ทำไมว่าเขาอ่ะเดินน้อยมาก
เขาไม่ค่อยเดิน
ใช่ต้องพาออกมาเดินคือต้องพาออกมาแล้วก็ต้องวิ่งไล่ด้วยนะถึงจะเดินเออเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ
ต้องออกมา
เราก็เลยจะมาหาบ้านเราเนี่ยทุกคนหาบริเวณสักบริเวณหนึ่งเนี่ยมาสร้างที่ให้น้องปักกิ่งเขาได้เดินเล่น
บริเวณไหน
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลองเดินรอบบ้านถูกใจตรงไหนก็เอาตรงนั้นนะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันทุกคนวันนี้นะคะ
ไป
จะมาทำบ้านแสนสุขสุดยอดให้กับเป็ดน้อยปักกิ่งเอาหน้าห้องตัดต่อเลยปะล่ะให้แบบตัดต่อกระโดดออกมาเจอห้องเป็ด
อย่าเลย
แต่จริงๆพี่ไม่ค่อยมาฝั่งนี้เท่าไหร่เลยตั้งแต่หน้าบ้านเลยเพราะว่าพี่กลัวงูนะคะตั้งแต่ที่แบบงูเข้าบ้านอ่ะยังไม่หายหลอนเลยทุกคนแต่เดี๋ยวเราต้องเอาไอ้นี่ด้วยนะทุกคนต้องแบบคอยเก็บน้องเข้าบ้านตอนกลางคืนนะถ้าเราสร้างให้อ่ะเพราะว่าหายน้องก็จะโดนงูกินได้นะคะทุกคนเพราะมันมีงูหรือเปล่าไม่รู้เฮ้ยหรือว่าตรงนี้อ่ะฟุตบาทอย่างนี้เหรอเพราะหรือว่าแค่มุมนี้เหรอมุมเล็กๆอย่างนี้ได้ไหมทุกคน
มันก็ไม่เล็กนะพี่ทิมอยู่แค่ตัวเดียวเอง
มันมันก็กว้างนะพี่ทิมเนี่ย
ได้ไหมมุมสี่เหลี่ยมนี้ไหมทุกคน
สี่เหลี่ยมนี้ก็ได้เอาตรงนี้แหละ
แล้วก็กั้นตรงนี้แล้วก็
อ่ะวางถ้วยข้าวน้ำเสร็จแล้วมา
โอเคเดี๋ยวไปเอามันมาปล่อย
ปิดคลิป
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะที่ไม่ทา
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไม่ใช่ ผมอุตส่าห์ไปซื้อหญ้าเทียมซื้อสระน้ำมาให้เออ
อาบน้ำโอเค พี่ว่าวางแค่นี้เสร็จ
คือ โอ้ยจะบอกว่าตั้งแต่ปักกิ่งมายังไม่เคยเห็นปักกิ่งว่ายน้ำเลยนะ
หนูเคยเห็นมันแช่ในถ้วยข้าวพี่
ใช่มันมันเอาขาลงไปจุ่มแล้วก็
ไหนอ่ะ โอ้มันนั่งเลยเออ
มันนั่ง ดูอย่างนี้ด้วยอย่างนี้ด้วย
ใช่ทุกคน
มันล้างตูดหรือเปล่า
อุ้ย
อุ้ยเออว่ะจริง ก็เดี๋ยวเราจะเอาสระว่ายน้ำที่เราหามาให้นะคะให้น้องได้ว่ายน้ำแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาดูเป็ดว่ายน้ำเป็นครั้งแรกในชีวิตกันทุกคน
สอนเป็ดว่ายน้ำนะคะเขาบอกว่าห้ามให้เป็ดว่ายน้ำตัวเดียวทุกคน
ใช่ห้ามให้เป็นเด็กว่ายน้ำตามลำพัง <laughs> เป็นคำเตือนจากทางเว็บไซต์นะคะโอเค
โอเคทำอะไรก่อน
เริ่มที่เดี๋ยวเราจะกั้นบริเวณก่อนแล้วกันนะทุกคนเพื่อกำหนดเขตให้แน่ชัดก่อนนะคะแล้วก็กั้นอันเนี้ยจริงๆอะกั้นไว้เพราะว่าแอบกลัวงูนะทุกคนคืออันเนี้ยเห็นโนบิตะทำบ่อยนะ <laughs> แม่ชอบใช้ไปตัดหญ้าข้างบ้านอะ
ไหนลองตัดดีได้จริงไหมโอ้โห
โอ้โหชื่อเชียว
หมายถึงหมายถึงกรรไกร
กันไกลกันไกลกันไกล
อ๋อนะว่าสมอง
อุ้ย
หญ้านี้ก็จะเต็มไปด้วยขี้เป็ดแล้วนะทุกคนคือ
ใช
พอ่ไหมเนี่ย
ขี้เก่งมาก
เราจะได้ฉีดล้างทีเดียว
อันนี้ทุกคนเป็นกรรไกรใหญ่ที่ไร้ประโยชน์มากตัดหญ้าก็ไม่ขาดตัดหญ้าเทียมก็ไม่เข้าตัดอะไรเข้าอ๋อตัดอย่างหนึ่งเข้านิ้ว นิ้วจริง
ตัดใจได้ไหม
อุ้ยอุ้ยจากใครอะอุ้ยอุ้ย
ครับเสลดเต็มคอแล้ว
เป็นบ้านแบบว่า ดี ไอ วาย นะซึ่งบอกว่าจะบอกว่าพวกเราทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้ไม่มีใครเก่งเรื่องการ ดี ไอ วาย เลยนอกจากคู่กันคนเดียวนะทุกคนคือคู่กันอะทำเป็นแต่พี่อะไร้ศิลปะในสมองมากแป้งอาจจะทำได้ก็ได้นะแป้งวาดรูปสวยแต่พี่วาดรูปไม่เป็น
ตอนไหนวะ
ก็ตอนแข่งกาติกโฟนไง
อ๋อ
เขาวาดรูปสวยนะกันก็ออกแบบโน่นนี่นั่นเก่งแล้วพี่ล่ะ
คุยคุยมันมีอะไรแหละพี่คุณภาณุเขาจะชอบหรอ
ว่าว่าแบบ เอ้ยแต่วาดรูปไม่เป็นจริงๆนะทุกคน
แต่วาดหัวใจให้คุณเอกเป็น
เอ้ยเอ้ยดูเขาทำเขาทำเขาทำวาดหัวใจเป็นให้ให้
อะไรที่ที่แล้วอะไรนะก็นิดนึง
ก็นิดนึงไม่ใช่ อุ้ยหน้าแดงแล้วคนเลว
เฮ้ยนี่ไงสิ่งที่พี่ทีมทำได้แต่เราทำไม่ได้นะคะ
เขาสนุกนะ
รู้สึกฉลาดอะ บ้านเป็ดจะสวยแล้วทุกคน
บ้านเราเริ่มเหมือนบ้านพี่อู๋แล้ว
บ้านพี่หูคือแบบว่า
บ้านเราเริ่มเหมือนบ้านพี่อู๋แล้ว
ฮะ
หลักฐานว่าในกล่องนี้มีจิ้งจก
อุ้ย ระวังนะระวังนะเห็นไหมบอกแล้ว
หลักฐานว่าในกล่องนี้มีจิ้งจกนะคะ
พูดไม่เคยผิดเลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็ได้สูงประมาณนี้น่าจะประมาณแบบเลยตัวปักกิ่งมานิดนึงแล้วก็น่าจะบินไม่ข้ามเพราะน้องยังเด็กอยู่นะทุกคนแล้วก็บ้านใหญ่มากสระว่ายน้ำใหญ่มากแต่ทุกคนดูนี่
เฮ้ยเราไม่ได้ซื้อถ้วยข้าวให้มันหรอ
นั่นสิ ลืมมาทุกคนลืม
ใช่ น้องตัวน้อยไงกินแค่นี้ก่อน
หลังหักแล้วทุกคนเอาจริงก็ก้มเงย
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเติมน้ำเข้ามาเลยนะคะแล้วก็กว่าน้ำจะเต็มน่าจะใช้เวลานิดนึง
น้องเดียว ไป
เดี๋ยวเราแยกย้ายกันนะคะพวกกันจะไปทำป้ายให้แล้วเดี๋ยวพิมพ์กับแป้งนะคะจะเติมน้ำให้น้องก่อนนะเพราะว่าไม่รู้ว่าเติมนานหรือเปล่าแต่น่าจะนานพอตัวแล้ว
Two thousand years later.
ทุกคนเราหาเพื่อนมาให้ปักกิ่งเรียบร้อยแล้วค่ะล้างเรียบร้อยนี่ตัวนี้นะคะชื่อชื่อ
ปักไก่ ปักแก้
ปักกุ้งชื่อชื่อจีนจีนได้ไหมจีนจีน
กุ้ง
ชงหวย
ชงเหวยอะอันนี้เหมยเหมยแล้วนะ
เสี่ยวเซียนนะ
อันเนี้ยเสี่ยวเออ
แล้วมันไม่เห็นรอยเลยอ่ะ
อะไรนะชื่อแรกชื่อแรกชื่อแรกชื่ออะไรนะ
หวังเชย
ฮะ
ไม่ใช่แล้ว
ผมไม่เหมือนเดิม
อันนี้ทำอะไรฮะ
ทำที่วางถาดน้ำอาหารเพิ่มให้มันนะทุกคน
เป็นเป็ดนี่มันดีจริงๆเลย
like this ชาเป็ดและอยากเกิดเป็นเป็ดไหม
ไม่ไม่ดีกว่า
ไม่เนาะมันพูดได้คำเดียวอะแวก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 
มัน พูดยังไงนะคะ
แวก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 
มันเต้นได้ด้วยนะพี่ทิพย์
ทำยังไง
เอาแวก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 
แต่ไปเป็นเอาแวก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  เอาแวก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  ชาดามุมอาหารนะคะ
นี่
ไปไปช่วยวาดดีกว่าสร้างความกดดันคือแป้งอะทุกคนวาดรูปเก่งมากก็คือ
ไม่จริงจริงจริง
ในตอนระดับประถมและมัธยมเขาได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งของโรงเรียนทุกคนคือเขาเป็น
ไม่จริง ไม่จริงโรงเรียนไม่มีเกียรตินิยม
เขาเป็นนักวาดรูป
เขาไปได้เกียรติบัตรมาเป็นอันดับหนึ่งของสายชั้นนะคะทุกคน
คนดูนะดูแป้งกำลังจะลงมือแล้วคือแบบการที่เขาลงปากกาไปนี่เป็นบุญตาของเรามากนี่นี่ทุกคน
เอ้ยเอ้ย
เริ่ม สรุปเลย นี่นี่แค่วาดนี้รางวัลชมเชยมาแล้วนะ
คุณอย่าพูด
ทุกการลากเส้นของเขามันมีมูลค่า
เฮ้ยเป็นนกแก้วแล้ว ทำไงดีอ่ะ
ตัวเลยแค่นี้
เฮ้ยไม่
เฮ้ย
เรนเรน
ตัวเล็กหัวโต
สัดส่วนทองคำ
หัวโตไง
เขาเรียกว่าสัดส่วนทองคำ ทุกคนตอนนี้นะคะ ป้ายของเราก็ใกล้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราปล่อยให้แป้งระบายนะเดี๋ยวเราไปพาพระเอกหรือนางเอกของวันนี้มาเลยดีกว่าคือตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าปักกิ่งเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะทุกคนนี่ทุกคนดูเห็นไหมปักกิ่งมันโตขึ้นทุกคนดูออกไหมเห็นไหม
จริง
โตขึ้นไปเดี๋ยวเราไปพามันลงไปก่อนดีกว่าทุกคนเผื่อมันจะว่ายน้ำนะดูชี้ปฏิกิริยาระหว่างปักกิ่งลงบ้านใหม่จะเป็นยังไงนะทุกคนนุ้ยหนึ่งสองสามวู้ เอางง งงเลยปักกิ่งงง
ยัง
พาลงไหม ไปลงน้ำมา ทุกคนจะจับเป็ดลงน้ำมานะทุกคนพาลูกปะ
เอ้ยเอ้ย
ได้เปล่าเฮ้ย
เอ้ย
ได้เปล่า
วาย
ว่ายอยู่พยายามว่ายอุ้ยน้องว่ายเป็นเลยปะ
ใช่
อุ้ยกินยุง
อุ้ย
ว่ายเป็นเลยอุ้ยขี้ลงน้ำเหรอ
เอ้ย
ใช่ปะ
ใช่
มาถึงก็ขี้ลงน้ำเลย
นี
บริหารขาว้าวอู
่ หรือไม่ต้อง
มันเล่นน้ำหรือเปล่า
้ ใช่มันเล่นน้ำแล้วทุกคน
เฮ้ยเล่นเพื่อนด้วย
อ้าวเสี่ยวเซียน
มันกินทุกอย่างที่อยู่ในน้ำเลยต้องหาปลามาให้มันปะ
อุ้ยหมันเขี้ยว เอ้า
น่ารักเนอะน่ารัก
เล่นกับลิปโป้เร็ว
น่ารักอุ้ยมันจกเพื่อน
ขอจับหน่อย
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะ สามสองหนึ่ง
นี่ก็จะเล่นนะครับนอนเอ้
อุ้ย
เฮ้ยสบายนะ
ย อุ้ยท่าน่ารักมากเลยพี่ทิม
เนาะคือปกติอะเวลาเป็ดว่ายน้ำทุกคนขามันก็แบบนี้แหละแต่เรามองไม่เห็นทุกคนแต่แบบเคยส่องเห็นครั้งหนึ่งประมาณนี้แหละตอนแรก
นั่นหนึ่งอะ
เราเห็นแต่ข้างบน
อะเห็นแค่ข้างบนนิ่งๆเว้ย
ใช่ หนูคิดมันลอยอยู่เฉย
ข้างล่างมันน่าจะประมาณ
ใช่พี่ก็คิดว่ามันลอยอยู่เฉยๆแต่จริงๆขามันไตอยู่ ทุกคนคะวันนี้นะคะ ก็ถือว่าภารกิจเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะปักกิ่งก็ได้มาอยู่ในบ้านใหม่ของตัวเองนะคะ แล้วก็ดูน้องมีความสุขมากขึ้นนะทุกคนเพราะว่าตอนแรกอะน้องจะได้อยู่รังใช่ไหมแล้วก็จะได้เดินออกมาแค่เป็นเวลาที่แบบเราพาออกมานะคะ แต่ตอนเนี้ยน้องมีที่เดินมีที่วิ่งนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยอาจจะยังว่ายน้ำเองไม่ได้นะเพราะว่าเขาบอกว่าอย่าให้เป็ดเด็กว่ายน้ำตามลำพังอ๋อแต่มันเป็นไปได้
ไม่เดี๋ยวถ้ามันว่ายมันจะออกไม่ได้เลยใช่ออกไม่ได้
ใช่เพราะว่าน้องออกไม่เป็นนะคะ ทุกคนจากที่ดูเมื่อกี้น้องออกเองแล้วก็เข้าเองไม่เป็นนะคะ ตอนนี้เราทำบันไดไว้ให้เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาบันไดออกไปก่อนเพราะเดี๋ยวตอนตอนคือน้องแอบเข้านะทุกคนก็วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตน้องเป็ดให้ดูเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวจะหาคอนเทนต์มาเล่นกับน้องเรื่อยๆนะทุกคนน้องจะได้แบบว่ามีโน่นมีนี่ทำนะเพราะว่ายิ่งเราหาทำยิ่งเราถ่ายคลิปน้องก็จะมีอะไรดีๆขึ้นมาเรื่อยๆนะทุกคน แต่ว่าไม่รู้พี่อูจะมาเมื่อไหร่พี่เดาคร่าวๆว่าอาจจะเดือนหน้า คิดว่าอาจจะเดือนหน้าอาจจะแบบว่าอยู่ด้วยกันได้อีกประมาณเดือนนึงนะทุกคนปกติปักกิ่งไม่รู้ว่าเป็ดตัวอื่นเป็นหรือเปล่าแต่ว่าปักกิ่งอะเขาเชื่องมากก็คือทุกคนจับได้นะแล้วก็แบบจับหัวได้เลยน้องไม่ได้จิกนะทุกคนจิกแค่ตอนป้อนยานะแต่ว่าจิกก็ไม่เจ็บนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าเด็กหรือเปล่าก็ไม่กลัวแล้วค่ะตอนแรกอย่างที่บอกนะกลัวกลัวไอ้ตรงพังผืดตรงมือกับตรงขาเป็ดอะทุกคนก็โชคดีนะไอ้หนูเฮ้
เฮ้ยมีคนจะร้องไห้อีกแล้วเหรอ
ไม่ได้จะร้องแต่ว่าเดี๋ยวน้องจะต้องไปอยู่กับพี่อูแล้วทุกคน แต่ว่าจริงๆอ่ะมันไม่ได้แบบถึงถึงจะเสียใจที่แบบไม่ได้อยู่ด้วยกันก็จริงทุกคนแต่ว่าน้องไปอยู่กับพี่อู๋น้องสบายกว่าแน่นอนไม่ได้คลอ
น้ำตาคลอ นี่ไงพี่ก็เลี้ยงลิโป้เตี๋ยวเซียน
เออเดี๋ยวพี่เลี้ยงเสี่ยวเออมันก็ได้แต่ก็ยังไม่ถึงอยู่ดีพี่อู๋ยังไม่มาอยู่ดีนะทุกคนก็เลี้ยงน้องกันไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบายทิมมี่จ้า
เต่าไปสี่ตัว